สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ช่อง Srrha นำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ฟังอยากรู้ไหมคะว่าผู้หญิงแบบไหนกันนะที่มีเสน่ห์ผู้ชายชอบ อยากอยู่ใกล้ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้สึกดี ไม่รู้สึกเบื่อแม้เวลาจะผ่านไป แบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีช่วงโปรโมชั่นเลยค่ะ แต่จะโปรโมชั่นตลอดไปเลย บางคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะฉันไม่สวย อย่าเพิ่งว่าตัวเองนะคะคุณผู้ฟัง ผู้หญิงในสายตาของผู้ชายแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันเลยค่ะ ผู้หญิงแต่ละคนก็สวยในสายตาของผู้ชายคนละแบบ แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ การที่จะเป็นคนสวยก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เพียงแต่ต้องมีเงินนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากสวย เพราะศัลยกรรม คุณผู้ฟังก็หันมาดูแลตัวเองให้รูปร่างดี หน้าตาไร้สิวฝ้า สวยแบบใสๆ สวยแบบที่ธรรมชาติให้มาเลยค่ะ ส่วนที่จะเพิ่มเติมก็ค่อยๆปรับปรุงเอาค่ะ เห็นไหมคะว่าเราไม่ได้ปฏิเสธว่าผู้ชายไม่ชอบคนสวย ยังไงยังไงความสวยก็เป็นสิ่งที่ประทับใจที่แรกเห็นอยู่แล้วอะค่ะ เรื่องของรูปร่างหน้าตาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ แต่คุณผู้ฟังเคยเห็นไหมคะ ว่าคนบางคนสวยมาก แต่ทำไมแฟนยังทิ้ง ทำไมแฟนยังแอบไปมีกิ๊ก มีคนอื่นอีก เสน่ห์ค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังต้องสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองให้ได้นะคะ เสน่ห์เนี่ยสร้างได้ค่ะ หากคุณผู้ฟังมีแฟนอยากให้แฟนรัก คุณผู้ฟังต้องฟังทางนี้ค่ะ หรือคุณผู้ฟังมีสามีแล้วไม่อยากให้สามีหันหน้าไปมองทางอื่น ก็ต้องฟังทางนี้ หรือคุณผู้ฟังยังไม่มีแฟนก็ยิ่งต้องฟังทางนี้ค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เรามีสไตล์หรือลักษณะของผู้หญิงที่ผู้ชายชอบเห็นไม่ได้แพ้ทางเลยค่ะมาฝากกัน มาดูลักษณะของคนแรกเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ คุณต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอค่ะ เพราะรูปร่างหน้าตาเหมือนที่พูดไปตอนแรกแล้วว่ามันคือ first impression หรือความประทับใจแรกนั่นเองล่ะค่ะ เราไม่ได้พูดว่าต้องสวยนะคะ แต่ต้องดูแลตัวเองตามความสวยในแบบที่คุณเป็นอยู่ คุณต้องดูดี เพราะคงไม่มีผู้ชายคนไหนอยากเห็นผู้หญิงหน้าโทรมๆไม่ดูแลตัวเองหรอกนะคะ เพราะงั้นรู้แบบนี้แล้ว ใครที่ไม่ชอบดูแลตัวเอง ก็ต้องหันมาปฏิวัติดูแลตัวเองกันแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน การรักษาหุ่น แม้กระทั่งการแต่งหน้าแต่งตานะคะ ต้องแปลงโฉมตัวเองให้ดูเป็นสาวหน้าตาสดใส สวยแบบคนมีสุขภาพดี แล้วการดูแลตัวเองเนี่ยนะคะ ไม่ใช่การดูแลตามอารมณ์นะคะ คุณผู้ฟังต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่วันนี้นึกครึ้มอกครึ้มใจขึ้นมา ก็ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองครั้งหนึ่ง แต่วันไหนอารมณ์ไม่ดี ก็ปล่อยตัวเป็นยายเพิง หรือวันไหนที่คุณรู้สึกปวดใจ คุณก็ไม่อยากทำ ไม่ได้ค่ะ คุณต้องทำเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ได้เจอคนที่ใช่ และคนที่เป็นคู่แท้ของคุณค่ะ คุณผู้ฟัง ลักษณะของผู้หญิงในแบบที่2นะคะ ก็คือผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเอง ทำตัวเป็นธรรมชาติ ไม่ฝืน ไม่เฟก ไม่ท่าเยอะค่ะ แต่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบผู้หญิงแบบนี้ถึง 99.99% เลยล่ะค่ะ การที่คุณเป็นตัวของตัวเองเป็นเรื่องที่ดีมากๆ คุณเองคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อึดอัดที่จะต้องมาฝืนหรือระวังตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระวังอยู่มีอยู่อย่างเดียวค่ะคุณผู้ฟังคือเรื่องของความมั่นใจค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจเกินร้อยหรือมั่นใจจนเกินไปนี่แบบนี้ไม่ได้นะคะ ผู้ชายเขาก็ขยาดค่ะ เขารู้สึกว่าคุณน่ากลัวสำหรับเขา แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกหมั่นไส้ด้วย แทนที่จะเห็นน่ารักน่าเอ็นดู เขาอาจจะคิดไปในด้านอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นความมั่นใจต้องพอดีพอดีค่ะ ลักษณะของผู้หญิงในแบบที่3ที่ผู้ชายชอบนะคะ ก็คือผู้หญิงที่ผู้ชายอยู่ด้วยแล้วสบายใจ รู้สึกดี อันนี้ไม่เฉพาะผู้ชายหรอกนะคะที่ชอบ ผู้หญิงด้วยกันก็ชอบค่ะ ผู้หญิงที่ร่าเริง มีอารมณ์ขัน ทำให้ยิ้มได้ ไม่เรื่องมาก ไม่งองแง ปล่อยให้เขามีอิสระบ้าง รับฟังเมื่อเขามีปัญหา เข้าอกเข้าใจ นี่คือเสน่ห์ของผู้หญิงที่สามารถดึงดูดคนรอบข้างให้เข้าหาได้อย่างอยู่หมัดเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเคยเห็นผู้หญิงที่มักมีอารมณ์ขันแต่หน้าตาไม่ได้สวยเลิศเลอ แต่เขาก็มีแฟนหล่อขั้นเทพไหมคะ หรือผู้ชายที่อ้วนเตี้ยที่อยู่ด้วยแล้วได้หัวเราะ มีแฟนที่สวยระดับนางงามเลยล่ะค่ะ คุณผู้ฟังคงเคยเห็นเสน่ห์แบบเนี้ยค่ะ ทำให้คนอยู่ด้วยและสบายใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังอยากมีใครที่อยากจะคบด้วยแบบยาวๆ หรืออยู่ด้วยแบบยาวๆอะค่ะ คุณผู้ฟังก็ต้องพยายามนะคะ ลักษณะของผู้หญิงในแบบที่4ก็คือผู้หญิงที่มีความจริงใจค่ะ ชัดเจนในการกระทำ ทุกคนอยากได้แบบนี้ค่ะ อยากได้คนที่จริงใจ ถ้าเลือกได้ทุกคนก็เลือกคนที่จริงใจอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชัดเจนในการแสดงออกด้วย ให้เห็นกันไปเลยว่าเราจริงจัง ไม่มีความซับซ้อนอะไรให้ต้องกลับไปคิดเอาเอง หรือตีความเอาเองว่าตกลงจะเอายังไงกันแน่ การที่อยู่กับคนที่จริงใจนะคะทำให้คนที่อยู่ด้วยรู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องคอยหวาดระแวงจนเสียความเป็นตัวเองไป และความจริงใจเนี่ยก็ทำให้เรื่องต่างๆมันง่ายขึ้น คุยกันง่าย คุยกันเข้าใจมากขึ้น อยู่กันอย่างสบายใจ แรกๆหน้าตาอาจจะมาก่อนอยู่แล้วค่ะ แต่เมื่อคบไปนานๆ ความจริงใจแน่นอนกว่า และก็มั่นคงกว่า คบใครอยู่กับใคร อย่าลืมให้ความจริงใจกับทุกคนนะคะ มันจะเป็นเสน่ห์ดึงดูดอีกคนที่จริงใจมาหาคุณเช่นกันค่ะ ลักษณะของผู้หญิงในแบบที่ 5 ก็คือผู้หญิงที่มีความสามารถพึ่งพาได้ คอยสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ หลายๆคนอาจจะนึกไม่ออก เอ๊ะ มีความสามารถนี่คืออะไรกันแน่ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอะไรเลยค่ะคุณผู้ฟัง ความสามารถอย่างเช่น เรื่องของอาหารการกิน ความสามารถในการทำอาหาร ทำขนม หรือทักษะในการเล่นกีฬา หรือมีความรู้ความทักษะอื่นๆในบางเรื่องที่สามารถแลกเปลี่ยนหรือเติมเต็มให้เขาได้อะค่ะ หรือคอยเป็นกำลังใจในช่วงที่เขาต้องการ เหล่านี้เป็นต้น การที่เป็นที่พึ่งพาได้เนี่ยไม่ได้เจาะจงว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วจะต้องพึ่งพาผู้ชายอย่างเดียวนะคะ ผู้ชายก็ต้องการผู้หญิงที่แกร่งหน่อยๆ เป็นที่พึ่งเขาได้ในบางโอกาสเช่นกันค่ะคุณผู้ฟัง อย่างน้อยที่ชัดๆก็คือ ผู้ชายคงไม่อยากได้ผู้หญิงที่อ่อนแอไปทุกเรื่อง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ต้องพึ่งพาเขาทุกเรื่อง ทำอะไรไม่เป็น ทำอะไรไม่ได้ ขี้ขลาด ขี้กลัว แรกๆมันก็น่าเอ็นดูอยู่หรอกค่ะ แต่พออยู่ไปนานๆ เขาก็คงรู้สึกรำคาญ ดังนั้นผู้หญิงก็ควรที่จะพึ่งตัวเองให้ได้ และเป็นที่พึ่งของอีกฝ่ายในบางโอกาสได้ด้วย การเติมเต็มซึ่งกันและกันก็เป็นเสน่ห์ที่อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะคุณผู้ฟัง ผู้หญิงในลักษณะที่6นะคะ คือผู้หญิงที่ไม่เรื่องเยอะค่ะ ลุยๆ ไปไหนไปกัน บางครั้งบางโอกาสนะคะ ผู้หญิงก็ต้องแมนเหมือนกันค่ะ แมนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้หญิงต้องทำได้แบบคุณผู้ชายทุกอย่างเลยนะคะ แต่แมนในที่นี้ก็คือ กล้าบุกกล้าลุย กล้าสมบุกสมบันบ้าง มีความอดทน ใจกว้าง ไม่จุกจิก ไม่เรื่องมากให้น่ารำคาญ ทำตัวง่ายๆ สบายๆบ้าง ไม่ทำตัวเยอะ แบบนี้ผู้ชายจะชอบค่ะ เพราะเขาจะไม่กังวลและอึดอัดเมื่อไปไหนมาไหนกับเรานะคะ กินข้าวก็ผลัดกันจ่ายบ้าง ไม่ใช่คุณเป็นผู้ชายหน้าที่คุณคือจ่ายฉันนั่งสวยๆเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวแบบนี้ผู้ชายไม่ชอบ เดินทางไกลๆรับไม่ได้กับการเข้าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมัน อย่างนี้เขาเรียกว่าเรื่องเยอะค่ะคุณผู้ฟัง ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ชอบหรอกค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาคนที่คุณรัก หรือคุณชอบ คุณก็ต้องหัดทำตัวเป็นผู้หญิงไม่เรื่องเยอะเข้าไว้นะคะ ตบท้ายด้วยลักษณะที่7คือผู้หญิงที่อยู่เป็นค่ะคุณผู้ฟัง ผู้หญิงที่อยู่เป็นคือผู้หญิงที่อ่านใจคนเป็น เช่นรู้ว่าโดยปกติ คนเราเนี่ยชอบการถูกชม ถูกยกย่อง การชมคนอื่นในสิ่งที่เห็นด้วยความจริงใจ คนที่ถูกชมจะรู้สึกดีค่ะ การที่คุณชมเขาได้แสดงว่า คุณต้องใส่ใจเขา คุณถึงจะเห็นและถึงชมเขาได้ ซึ่งคนทุกคนนะคะ ต้องการเป็นคนที่มีตัวตนอยู่ในสายตาคนอื่นค่ะ ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของอีกคน แต่การที่คุณจะทำอะไร คุณก็ต้องรู้ว่า มันควรทำตอนไหน ช่วงไหนเหมาะสมที่จะทำ นั่นคือคุณก็ต้องรู้จักกาลเทศะด้วยนะคะคุณผู้ฟัง การที่คุณแสดงออกไปด้วยคำพูด การกระทำที่เป็นการให้เกียรติเนี่ย จะเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชายเลยค่ะ แต่การที่คุณทำตัวแบบไม่น่ารักอะ เช่นเป็นแฟนกันแล้วใครเข้าใกล้แฟน คุณไม่ได้เลย หรือเป็นสามีภรรยากัน เลยถืออภิสิทธิ์หยิบเงินจากกระเป๋าอีกฝ่ายไปใช้ หรือตรวจสอบตรวจเช็คโทรศัพท์มือถือของอีกฝ่าย หรือแม้แต่รถยนต์เช็คแม้กระทั่งเส้นผมผู้หญิงอยู่ตกอยู่สักเส้นก็ไม่ได้ บ้านแตกแน่ๆ อย่างนี้ถือว่าไม่ผ่านค่ะคุณผู้ฟัง คนมีเสน่ห์คือคนที่อยู่เป็นมีสติ แม้มีปัญหาก็ช่วยกันคลี่คลายได้ ผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายไม่ไปไหนหรือไปไหนก็ไปไม่รอดค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังก็คงจะทราบดีนะคะ ไม่ว่าใครก็อยากอยู่ในที่เย็นๆ หลีกหนีที่ร้อนกันทั้งนั้น ใครอยากไปอยู่กับคนที่ทำให้ตัวเองไม่สบายใจ เจอกันทีไรมีแต่เรื่องทำให้ปวดหัว ใครอยากฟังเสียงบ่นทั้งวัน ใครอยากแบกภาระโดยไม่มีช่วงพัก ใครบ้างที่ไม่อยากเห็นสิ่งสวยๆงามๆ ใครๆก็อยากยิ้ม อยากหัวเราะ อยากกินของอร่อย อยากมีคนรู้ใจ อยากได้คนที่คอยรับฟังยามไม่สบายใจ อยากมีเพื่อนคุย เพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว อยากมีคนคอย support ในทุกๆเรื่อง เชื่อกันว่าน้อยคนนักที่จะเป็นได้ในทุกลักษณะที่กล่าวมา แต่ถ้ามีในบางอย่างและยิ่งมีหลายอย่าง ยิ่งทำให้ผู้หญิงคนนั้นมีเสน่ห์ ผู้ชายก็อยากอยู่ด้วยแน่นอนเลยค่ะคุณผู้ฟัง และคงไม่เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าใครก็อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณ srrha ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ